ไอ้สัตว์เร็วขึ้น ยิงได้ยิงได้ เห็นแล้ววะ แท็กหามาดิแท็กหามาดิ อืม ปิดแล้วเหรอ นั่นเลยเปล่าวะ พี่ว่าใช่ ใช่ใช่ใช่ ยิงได้เลยสามครั้งแล้ว แกหาที่กำบังดิ นั่นนั่นนั่นแกเห็นอะไรไหมกระบองหรือว่าอะไรวะ กระบองมั้ง
Player left.
เข้าไปชิดเลยเข้าไปชิดเลย เรียกหมอเรียกหมอ
New player. New player.
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้
โอ้ยตัวนี้ไม่มีอะไรนี่หว่า
สวัสดีครับ พี่พี่เอคาร์เตอร์นี่ใช่รองผบของ เอฟ บี ไอ ปะ
อ่าครับมีอะไร
เอครับผมเปล่าเปล่าผมนี่
หมอไม่อยู่ มันอยู่แต่มันไม่ไม่เล่น
ทิ้งทิ้งเลยพี่แจมกระทืบทิ้งเลย
บ้าไม่เกี่ยวพี่
New player.
เอาเลยพี่แจมต้องรอเราได้ข่าววันที่พี่ไปยิงกับไอ้นี่มาเหรอไอ้ยากุซ่าเหรอ
รออะไรอะโดนลุมไปเลย
โธ่ผมไม่เข้า
Player left.
ผมไม่เข้าเกมมาเซ็งเลย
ตอนแรกตอนแรกพี่อยู่นึกว่ามีคนต้อนเนี่ยแม่งอยู่เดี๋ยวแม่งมามันแปดคนลุมเข้าอ่ะโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกพี่ยิงกับมันอยู่เนี่ย
ไม่ตายก็แปลก
เอา ตาเชลลงบอร์ดเหรอพี่พี่เบียร์ลงบอร์ดเหรอ เอ้ย ไอ้บ้าพี่เบียร์แม่งโหดจังวะ เอาร้องเรียนเลยไหวเข้ามาห้องร้องเรียนเลยไหวเข้ามาห้องร้องเรียนเลย
นี่ไงหมอมาแล้วเนี่ย ต้องการหมออยู่ป่ะ
ต้องการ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 
เอ้ยต้องการหมอไอดีอะไร
มา backup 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 ยี่สิบเก้ายี่แปดครับ ขอแบบด่วนๆเลยครับ มันจะตายแล้วจะเอาหนักๆเลยเฮียนี่
มันมันบอก หมอบอก backup ไม่ได้ไม่พบสัญญาณ
มาแท็ก เนี่ยครับเนี่ยครับ
Player left.
เก่าพิกัดยี่สิบเก้าเก้า
New player. New player.
อยู่ตรงทางด่วน แอล วี เส้นกลางเมืองเลย อืม
Player left.
หมอมาอย่างเงี้ยผมว่าตาย
หมอมันออกเข้าใหม่เน็ต
เอาขี้อ่ะ
เน็ตผมกลาง
ไม่มัดมาไว้โรงพยาบาลเลย
มัดขึ้นรถก่อนก็ได้มัดขึ้นรถก็
เออมัด
มัดขึ้นรถไปไว้โรงพยาบาลเวลามันก็ไม่เดิน พยุงแล้วอะ
หมอเน็ตอบต
มัดไงอ่ะ มัดไงอ่ะมัดไง
ทิก ที ไอ อี มีมีเชือกปะล่ะหยิบเชือกก่อนนะทำมี
ไม่มีไม่มี ออกเชียออกเกมไอ้สัตว์ ปล่อยมันปล่อยมันแกอัดคลิปไปอยู่ใช่ป่ะ โอเคแม่งเอาให้หนักเลยสัตว์เล่น เยียงกูก่อนนะ ปล่อยมันปล่อยมันตัวนี้ตัวนี้ไม่มีปืนปล่อยมันตัวนี้
มันตายแล้วมันตายแล้วถ้าออกเกมอ่ะ
ถ้าออกเกมมันตายแล้ว
ออกใช่เหรอ
อ่า ใช่ใช่
ใช่
ไปหมอมันตายแล้วหมอ
New player.
Player left.
ถุยมันบอกจะจับปลาอย่างเดียวก็บอกไอ้สัตว์